เรียน Intensive Bangkok Airways เป็นไงบ้าง
ก็สนุกมากเลยค่ะคลาสวันนี้ทั้งครูพี่ปาครูพี่ออยให้คำแนะนำดีมาก อีกทั้งยังได้รู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของพี่ๆด้วยในการเป็น purser ของสายการบิน Bangkok Airways แล้ววันนี้ก็ได้มาเจอพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะเอ่อบรรยากาศในคลาสสนุกสนานมากทุกคนน่ารักมากเลย
ดีมากเลยค่ะ สนุกมากทุกพี่ๆทุกคนคือแบบเป็นกันเองมาก ได้รู้ trick จากทั้งพี่ปาแล้วก็พี่ออยในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็คิดว่านำไปใช้ประโยชน์ได้ในรอบ pre-screen แล้วก็รวมถึง group discussion ค่ะ หรือว่าถ้ามีโอกาสก็คิดว่าอยากไปรอบไฟถึงรอบ final ได้ค่ะ
ไงบ้างหรอ
วันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ได้มารู้จักเพื่อน ๆ ใหม่ ๆ ได้มารู้จักครูพี่ออยครูพี่ปานะคะ แล้วก็เทคนิคต่างๆ รู้สึกว่าคลาสนี้คือแบบสมบูรณ์แบบมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่ออยให้ feedback ที่ตรงๆ เป็นประโยชน์มากๆสำหรับรอบ pre-screen แล้วก็รอบกลุ่มด้วยค่ะ ก็ขอบคุณพี่ปาพี่ออย แล้วก็เพื่อนๆในคลาสที่น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมคลาสวันนี้ค่ะ
มา intensive เยอะ ๆ นะคะ
เย้
มาเรียนด้วยกันนะคะ